สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ ก็วันนี้เราจะมานำเสนอซิ่นอะไรดีเอ่ย วันนี้เรานำมาเยอะค่ะ ซิ่นหมักโคลนนะคะ ให้ดูเลย ประมาณ 9 ผืนนะคะ ซิ่นหมักโคลนมีหลายชนิดนะคะ ราคาก็จะต่างกันไปนะคะ อันไหนทำยากก็ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อันไหนทอง่ายก็ราคาก็จะต่ำลงมาอีกนิดนึงนะคะ วันนี้เรามานำเสนอราคาเดียวกันนะคะ เป็นซิ่นหมักโคลนที่ต่อเชิงนะคะ เป็นตัวซิ่นนะคะ ปกติเราจะมีหลายๆแบบ แล้วก็ราคาก็จะต่างกันไป แต่ ปูกาวอัดผ้ากาวด้านในก็จะขายดีนะคะ เราก็จะเอาอันนี้มาเสนอ เพราะว่า ลูกค้าบางท่านบอกว่าปูกาวมาเลยอัดผ้ากาวมาเลย เพราะว่าไม่มีเวลาไปปูกาวนะคะ เราก็ จะนำมาเสนอกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ เป็น สีออกบานเย็นสีชมพูเข้ม ชมพูเข้ม ยกดอก ลายดอกบัวหรือลายไทย สวยๆลายก็สวยมากนะคะ จะคล้ายๆผ้ายกดอกลำพูนแต่เราไม่ราคาแพงเท่านั้นนะคะ ผ้าก็จะนุ่มๆนะคะ ผิวๆเชิงก็สวย เชิงก็ประมาณนี้นะ สีบานเย็นเข้มๆลายดอกบัว ราคาอยู่ที่ 2,200 บาท 2,200 บาท ทักทายกันมาได้ ซื้อก็มีบริการเก็บเงินปลายทางก็มีนะคะ แต่ก็รับผิดชอบหน่อยนะคะ สั่งเก็บเงินปลายทาง เราเสียค่าส่งอะค่ะ เราเสียค่าธรรมเนียมแพง เราเสียค่าธรรมเนียมแพงกว่าส่งธรรมดาที่เป็นการโอนเงินนะคะ เสียเยอะเลยนะคะ จากปกติซิ่นผืนหนึ่งเนี่ย เราจะเสียถ้าระยะทางไม่ไกลมาก 1 วัน 2 วันถึงเราก็จะเสียประมาณ 30 บาทอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเก็บเงินปลายทางเราเสียเกือบ100 บาทเลยนะคะ ต่างกันเยอะเลยค่ะ แต่เราก็มีบริการค่ะ เราต้องดูสินค้า ถ้าสินค้าราคา สูง เราก็แทบจะไม่คิดค่าส่งเลย ถือว่าเป็นการบริการนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าราคาต่ำๆซึ่งกำไรมันก็น้อย เราก็จะบวกค่าขนส่งนะ อันนี้ก็จะเป็น สี กะปินะคะ ยืนพื้นด้วยสีครีมครีมนะคะ สีแนวกะปินะคะ กะปิหรือเปลือกมังคุดกะปิดีกว่านะคะ สีกะปิ อมกะปิ สวย ลาย ผักแว่น ลายผักแว่นนะสีจะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ สีหวานๆดอกชัดๆลายชัดนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,200 บาท ไม่ต้องไปปูกาวแล้วนะคะ เพราะเราทำให้เรียบร้อยแล้ว ลายผักแว่นนะคะ อันไหนที่รู้ลายเราก็จะบอกลายนะคะ อันไหนที่ลายมันผสมผสานเราไม่ทราบเลยว่าเป็นลายอะไรแน่นอน บางทีเดี๋ยวจะบอกผิดไป แต่อันนี้ที่เรารู้ลายเราก็จะบอกลายนะคะ ลายดอกชมพู่ สีเดียวกับเมื่อกี้ค่ะ ยกดอกสีกะปิ ยกดอกสีกะปินะ สีกะปิเข้มหรืออมม่วง สีประมาณนี้ค่ะ นี่เลยสวยค่ะของจริงอะสวยผืนนี้เนี่ยมีสองลาย ลายเมื่อกี้ก็เป็นลายลายเมื่อกี้ก็เป็นลายผักแว่น ลายนี้ก็จะเป็นลายดอกชมพู่นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 2,200 บาทเหมือนเดิมนะคะ ลายสวยลายเล็กนะคะ ลายเล็ก อันนี้ที่จริงมันสวยแต่ว่าสีมันอ่อน ลายเดียวกันกับเมื่อกี้ลายดอกชมพู่ สีชมพูหวานๆเลยค่ะ สีชมพูหวานๆเลยค่ะ แต่ว่ามันไฟอ่ะ ความที่มันเป็นไฟอะค่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นสีชมพูอ่อน มันเป็นสีชมพูอ่อนสวยงาม ถ้าของจริงอ่ะมันจะไม่ออกขาวอย่างนี้ มันจะออกเป็นชมพูนวลนวลตาเลยนะคะ ใครที่ตามหาสีชมพูนะคะ ตัวนี้สีชมพูยืนขาวสีชมพูง่ายเลย แล้วดอกก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยดอกนะคะ ดอก แต่มันออกชมพูนวลตามากเลยค่ะ เวลามันต้องไฟมันเลยขาวนะคะ จริงๆแล้วมันออกยกดอกชมพูนะคะ 2,200 บาท แม่ค้าเสียงดังพอไหมคะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าเสียงเบามากเลย ไมค์ก็โอเคนะคะ แม่ค้าอาจจะพูดเบาไปหน่อยนะคะ อันนี้เป็นสีฟ้า เดี๋ยวพยายามจะพูดเสียงดัง อันนี้เป็นสีฟ้าลายดอกชมพู่ สีฟ้า ฟ้าอ่อนเลยนะคะ ฟ้าอ่อนเลย ลายดอกชมพู่ เชิงก็จะเป็นลายขอ เป็นผ้าหมักโคลนสุโขทัย เป็นผ้าทอมือทั้งหมดนะคะ ผ้าหมักโคลนของสุโขทัยจะเป็นการต่อสามอันนะคือหัวซิ่น ตัวซิ่น แล้วก็เชิงนะคะ มีการเย็บต่อนะคะ นี่งานทอมือแท้ๆเลย งานทอเครื่องจักรเนี่ยจะทำไม่ได้ เพราะว่างานทอเครื่องจักรเนี่ยมันเป็นยาวอย่างนี้ เราไม่สามารถจะทอได้นะคะ เน้นนะคะว่าของแท้จะต้องเป็นงานทอมือเท่านั้น จะต้องมีรอยต่อระหว่างตัวเชิงกับตัวซิ่นนะคะ บอกได้เลย งานทำช้า ราคาจะต่างกันนะคะ งานทอโรงงานราคาจะถูกแต่ไม่ทนนะคะ มีเหมือนกันนะคะ fever ของซิ่นหมักโคลนอะดัง แล้วก็ขายดีนะคะ มันผลิตไม่ทัน งานทอเครื่องจักรก็เลยมาแทนที่ แต่คุณภาพอะใช้ไปดอกมันก็จะไม่ได้คมชัดอย่างนี้นะคะ ของสุโขทัยนี่ของแท้นะคะ ดูได้เลย ของร้านเราก็ของแท้ร้านเรามีหน้าร้านนะคะ ไม่ทำให้เสียชื่อผ้าหมักโคลนสุโขทัย ก็ลองชมกันได้ อันนี้เป็นสี อมกะปิกะปิเข้มๆ สวยค่ะ สวย เห็นไหมคะ ลายดอกเป็นระเบียบเลย สีกะปิเข้มๆ อย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยลายเล็กๆ อย่างเงี้ยอยากให้ พอเวลาใส่ดูแล้วเราทำให้เราดูตัวเล็ก นี่นะคะ สีอมกะปิมีความพริ้วความนุ่มเหมือนเดิมเพียงแต่เราอัดผ้ากาวด้านในแล้ว พร้อมตัดสำเร็จได้เลยนะคะ ตัดสำเร็จยิ่งสวยมากเลยนะคะ มีแบบปูไม่ปูกาวก็มีแต่เราไม่ค่อยได้เอาออกมา เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ชอบแบบให้อัดผ้ากาวด้านในนะ ถ้าชอบที่ไม่อัดผ้ากาวก็ไลน์มาได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปเนี่ย บันทึกเบอร์แล้วก็ไลน์มาคุยกันเลย นี่นะคะนี่ อันนี้สวย ลายสวย ลายสวยมาก มาอีกแล้วก็ลายเหมือนเดิม สีครีมค่ะ สีครีม สีไข่นะคะ แต่มีลายด้วยลายก็จะประมาณอย่างนี้ เนี่ยสีสะอาดสะอ้านเชียว ลายเหมือนเมื่อกี้ค่ะ เพียงแต่เขาเป็นสีงาช้างหรือสีครีม นะคะ เหมือนกันนะคะ สีงาช้างหรือสีครีม เนี่ยลายแบบนี้เลย สีครีม สีออกนวลตามากเลย 2,200 บาทนะคะ ดูหลายมุม จริงๆอ่ะ ภาพนิ่งก็ยังถ่ายไม่ชัดเท่ากับดูวิดีโอนะ นี่ค่ะ สีงาช้างหรือสีครีมนะคะ สีมันโดดตา อันนี้จะเป็นสีแดง ยกดอกสีขาว แดงเลยค่ะ ใครอยากได้สีแดง ดอกอะไรก็ไม่รู้อันนี้ผสมผสาน เลยบอกไม่ได้ว่าดอกอะไร นี่ค่ะ สวย ยกดอกสีขาวยืนพื้นสีแดง นะคะ เนี่ย ดอกเขาสวยมาก ดอกเล็กๆ แล้วก็มีผสมผสานหลายๆดอก ไปกันไวๆเลยนะคะ เพราะว่าเหลืออีกผืนหนึ่งเดี๋ยวเราต้องมีภาพนิ่งอีกนะคะ อันนี้สีทองค่ะ สีทอง ทองหรือว่าสีเหลืองไพล สวยยืนพื้นสีครีมครีม ลายดอกบัวหรือลายไทย สวยๆผืนนี้สวยมากเลย นะ เป็นลายไทยค่ะ นวลตามากเลย ลายไทยๆ ประมาณนี้เอาละค่ะ ก็เอาไว้ท้ายคลิปก็มีภาพนิ่งนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะเวลามันจะเยอะเกินนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะไม่อยากจะดูนานนะคะ ก็ลองดูลายนะคะ ประมาณนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ค้านะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าได้มีกำลังใจได้หาซิ่นสวยๆนะคะ กดไลค์กดไลค์นะคะ กดอย่างเงี้ยกดไลค์แล้วก็กดติดตามในใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ จะได้หาซิ่นสวยๆ